โอ๊ยตายโอ๊ยตายโอ๊ยตายนี่เธอทำอะไรกันเนี่ยฮะฉันก็อุตส่าห์เอาของหวานมาให้แล้วนะดูเหมือนว่าเธอไม่พอใจที่บาตัดสินใจแบบนั้นไม่อยากให้นาคมีความสุขหรือไง
ฉันพูดได้อย่างมั่นใจเลยค่ะ ว่านาคไม่พอใจกับการจับคู่ครั้งนี้ แล้วก็ไอ้ที่ติดต่างการมั่นหมายที่ทำกันข้างล่าง มันคือผลลัพธ์จากแผนการที่คุณวางเอาไว้อย่างดีนั่นแหละ และคุณก็พยายามหลอกใช้บาเมื่อที่ทำกับฉันด้วย
นี่เธอคิดว่าฉันหลอกใช้บาเหรอ ใช่เธอคิดถูก <laughs> แล้วยังไงล่ะ จะบอกทุกคนเหรอ แต่เธอจะพูดว่าอะไร จะบอกพวกเขาไหมล่ะว่าเธอน่ะพากเสียงเป็นและบอกพวกเขาไหมว่าเธอใช้ความสามารถนั้นหลอกนาคเพื่อช่วยฉันน่ะ อย่าคิดทำร้ายตัวเองจะดีกว่านะ <laughs> เธอบอกฉันนี่ว่าเธอไม่ได้รักนาคน่ะ แล้วนี่เธอสนใจทำไมว่านาค จะแต่งกับใคร เธอกับฉันก็เหมือนกันนั่นแหละ เธอโกหกเก่งฉันก็ไม่น้อยหน้า เราลงเรือลำเดียวกันแล้วมันจะสำคัญตรงไหนกันล่ะ
ศูนย์เจ็ด สำคัญสิครับพี่สะใภ้ มันสำคัญก็เพราะว่าถ้าความสัมพันธ์หนึ่งมันมีพื้นฐานมาจากการโกหกเนี่ยนะ มันก็ไม่มีวันยืนยาวหรอกครับตอนแรกพี่กับน้องสาวพี่หลอกปั่นหัวปากีก่อน แล้วก็มาหลอกผมกับบา ที่ผมยอมเงียบตอนอยู่ข้างนอกนั่นก็เพราะว่าบาบังคับให้ผมสาบานด้วยชีวิตของท่านเอง แต่มันไม่ได้แปลว่าผมจะเงียบไปตลอดหรอกนะ
นายก็แค่จำคำคนอื่นมาคำพูดยาพิษที่ผู้หญิงคนนี้ยัดใส่หัวนายเอาไว้ไงล่ะนะ เธอทำให้นายต่อต้านเรานะฉันจะไม่
นางฟ้าเงาเสียงจันทร์ถึงศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่ง